สวัสดีครับทุกๆคน ทุกท่านทุกหม่องทุกบอลนะครับที่กำลังรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์อยู่ในขณะนี้นะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งงัวนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ขั้นมักอยากได้เด้อครับเด้อ ก็เบอร์ขึ้นมาให้แล้วนะครับพี่น้องหรืออยากเบิ่งตัวจริงนะครับมื้อนี้ อนันต์ออนทัวร์เดินทางมา เอ่อ ฟาร์มงัว
เพชรมังกรฟาร์ม
เพชรมังกรฟาร์มครับนี่ครับเพชรมังกรฟาร์มนี่เพิ่นก็ตั้งอยู่บ้านหินตั้งครับ ตำบลนาเชือกอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้มีงัว สิมีดีมีงามซ้ำใดเนาะพี่น้องสิมีราคา ถึกอกถึกใจพี่น้องบ่เนาะก็ค่อยเบิ่งไปเทตัวเนาะครับเนาะ เอาไปพบไปพอกับเจ้าของเพิ่นแล้วเนาะครับเนาะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอืมนี่เจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับเนาะเอาแนะนำชื่อนะครับ
ไปน้องเพชรมังกรฟาร์มจ้า
อ๋อเพชรมังกรฟาร์มเนาะ
จ้า
ครับบ้านนี้ เอาเบิ่งตัวใดก่อนครับมื้อนี้
เบิ่งตัวใหญ่กว่านี่ค่ะ
อืมมาเบิ่งตัวนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
พาเบิ่งตัวนี้เป็นงัวทองเฮือจังไดครับนี่
เป็นงัวแยกลูกมาจ้ะ
แยกลูกมาตัวนี้ท่อนว่างบ่ครับ
ท้องว่างค่ะแต่ว่าทับแล้วล่ะค่ะ
อืมแม่ โอ
นี่ใบทั้บกันทับแล้ว
โอ้ทับไปแล้ว
จ้ะเพิ่งจะทับได้ วันที่อะไรบุจ้ะนั่นแหละ
ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นี่ตัวนี้
จ้ะเพิ่งจะทับ
อืมเพิ่งทับแล้วครับเนาะอืมพี่น้องก็
ค่ะ
จะคอยล่อลุ่นล่อหลอบเอาเนาะ นี่ครับมือทับยี่สิบสี่กุมภาพันธ์หกห้าครับ เก้าท่านว่าหกห้าครับกำหนดคลอดนี่ครับทับเจ้าอเมริกาไว้โอ้พอพันธุ์ใหญ่คือกันนะครับนี่ พอพันธุ์ใหญ่ใบใหญ่ด้วยครับนี่ ใบเบอร์หลอดไหมครับนี่เจ้าอเมริกานะครับนี่ ผู้ใดเคยเห็นลูกชายลูกสาวเพิ่นไปนี่ครับนี่เจ้าอเมริกา
หมอเพิ่นใส่สองหลอดเลยค่ะ <laughs> เมียนเทียเดียวคือสองหลอดเลยจ้ะ
โอ้เพิ่นใส่ให้สองที่เดียวเลย อืมเอาว่าแบบบ่ได้ซ้ำเลยมันเถอะ
จ้ะ
อืม แม่นี่เป็นงัวลูกที่ไหนครับเนี่ยคันแม่นติด
ลูกที่สองค่ะถ้าอยู่ในท้องก็คือลูกที่สองค่ะ
ลูก ตัวที่สอง ความสูง
ประมาณสี่ สี่สิบบวกอยู่บ่พี่
อืมความสูงก็สิอยู่ร้อยร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ค่ะ
เอาครับมาเบิ่งลำตรงลำตัวเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นนะครับหูดำขอบตาดำเล็กน้อย หน้าขาบอดำนะครับนับแต่น้ำลังลึงตัวนี้หนังหนาพอสมควรครับสภาพเล็บดีนี่ครับหางหอดเล็บหน่อยมับเลยเนาะพี่น้องเนาะทกทืนถอนส่วนนั้นเขารับประกันเลยเนาะ
จ้ะ
เครื่องบรรทายครับโอ้เครื่องดำดำครับนี่ ดำล่ามลงพอดีโค่นหางใหญ่ครับ นี่ครับ เป็นตาเอาไปเป็นแม่พันธุ์ตัวนี้ใหญ่ ก็มีร้อยสี่สิบบวกแน่นอนแหละเนาะ
ค่ะ
ไปหาร้อยสี่สิบห้าบนนี้ครับนี่
ลูกตัวแรกเพิ่นก็เป็นสีแดงค่ะเป็นตัวผู้จ้ะ
เอา โอ้เป็นตัวผู้สีแดง
จ้ะ จ้ะ
ถ้าพอนอกไปบ่
ถ้าพ่อนอกตัวบอกใหญ่กันค่ะ
โอ้
เพิ่นมาขายให้
ครับ แต่ว่าหนังหนาที่ตัวนี้เนาะ
จ้ะ
เป็นตาลูกงามอยู่ครับเอารุ่นเอาเจ้าอเมริกา
ลูกเพิ่นงามๆตัวค่ะ
รุ่นเจ้าอเมริกาในทองนะครับเด้อนี่ บัดนี้ราคาเด้ครับ
เปิดไว้อยู่หาหมื่นสองค่ะ
ห้าหมื่นสองพันอ่าห้าหมื่นสองพันนี่ราคาห้อง
ค่ะต่อได้ค่ะต่อได้ค่ะ
ต่อได้บ่ครับ บัดนี้เรื่องการสอบการส่งเด้
ก็คือ ถ้าการส่งก็คือขอส่งร้อยร้อยโลคือฟรีจ้ะ
โอ้
จ้ะ
ระยะทาง
แล้วก็ จ้ะแต่ก็มี คุยกันได้ค่ะราคาก็คุยกันได้ราคาส่งก็คุยกันได้ค่ะถ้ามันเกินไปบ่หลายก็ส่งฟรีได้ค่ะ
อืมอืม อืม เออโอเคครับคืออยู่ในจบในการต่อรองกันเนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะคือ
อืมนี่ครับตัวแรกเนาะ
สามารถคุยกันได้ทุกอย่างจ้ะ
อืม อ่าบัดนี้มาเบิ่งตัวตัวนี้ได้บ่
จ้ะตัวนี้เลยค่ะ
ตัวที่สองนี่เป็นงัว
ค่ะ อันนี้ท้องว่างค่ะ
ไทยเพียวๆได้เนาะ
จ้ะ
ไทยกลางๆเลยครับตัวนี้
ค่ะ
เป็นงัวทองว่างพาลูกมาจากตัวไปครับเนี่ย
จ้ะ พัดลูกมาตัวแรกแล้วค่ะ
อืมพาลูกมาตัวหนึ่งครับตัวนี้ออกสีเหลืองๆเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ออกสีเหลืองหน้าดำด้วยครับขอบตาดำขอบหูบ่ดำหน้าขาไม่ดำด้วยครับตัวนี้
เพิ่นขึ้นแล้วล่ะค่ะแต่มันทับบ่ทัน
โอ้
เนี่ยขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วทับบอท่าน
จ้ะ ขึ้นแล้วมันทับบ่ทัน
เอาพี่น้องก็จะคอยไปล่อเอาเนาะ
จ้ะ
ได้ไปไปล่อเอาครับมันนี่ราคาเปิดไปซ้ำได้ครับนี่
สามหมื่นสองพันห้าร้อยจ้ะ
สามหมื่นสองพันกับอีกห้าร้อยครับแม่นี่ความสูงมึงเนาะพี่น้องเนาะวัด มันก็ร้อยสามสิบส่วนมันสี่ร้อยสี่สิบอยู่บ่ เกือบเกือบเนาะ
เกือบเกือบเลยเนาะพี่เนาะ
เกือบร้อยสี่สิบครับร้อยสามสิบแปดไฮเนาะ
จ้ะ
เอาไฮร้อยสามสิบแปดครับเป็นงัวที่เนื้อหนังมังสาคางแข้งขา หน้าเล็บดีเติบ นี่ครับการให้ว่าบ่เติบก็ใส่ได้เลยแหละเนาะ
จ้ะเพิ่นเพิ่น
สำหรับ ราคาพี่น้องเฮาเงินบ่หลายเนาะ
จ้ะ
อืมนี่ครับ
หูสำเนียค่ะคุณดีเชื่อง้
โอ คุณดีหัวหัวต่อของมาเนาะ
จำได้จ้ะ ค่ะ
ทองว่างเด้อพี่น้องรอรอบรอบขึ้นแล้วที่นึงถึงบ่ทันในราคาเท่าไหร่ก็ครับ
ขึ้นได้ประมาณหามือนี่แหละจ้ะ
โอ
ประมาณหามือแล้ว
้ห้ามือก็วันที่ สิบ ห้าเดือนหน้าเนาะ
พอเพิ่นขึ้นไล่กับตัวนี้แล้วมันนี่ไอ้บัด
อืม
เอิ้นหมอมาทับตัวนี้เพิ่นขึ้นก้อนนะ
ตัวนี้ขึ้นก้อน
ตัวตัวนี้เนี่ยขึ้นก้อน
โอ้ตัวนี้ขึ้นก้อน
มานี่ซื้อว่าเสียบให้หมอมาทับเพิ่นบัดลงแล้วหมอเพิ่นเลยว่ารอบใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่างั้น
อืม เอาหลับไม่หลับไม่เอาพี่น้องมักพอได้ไปทับเอา
จ้ะ
ในราคาสามหมื่นเท่าไหร่ก็ครับ
สามหมื่นสองพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นสองพันห้าร้อย เอาแม่ต่อมาครับนี่ แม่ม่านได้ครับบัตรนี่ตัวนี้เป็นงัวเขาหลูหลูหลูบๆลงเนาะ
จ้ะ
เป็นบามันหลายเติบบ่เด้ โอ้เพิ่นเครื่อง
เบิ่งเล็บตีนเพิ่นใหญ่
เนาะ
จ้ะ
เป็นตา
ตีนใหญ่
เป็นตาลูกแดงที่แท้เพิ่นเครื่องดำปื้อๆเลยครับ นมย่านตรงเลง ลูกใดบุในท้องนี่
ประมาณลูกสามอะค่ะ
อยู่ลูกที่สาม
จ้ะ
ทับพ่อได้ไปหน่อยเนาะครับ
ทับไอ้บามันไอ้ของกรมปศุสัตว์ไว้จ้ะ
โอ้ทับบามันของกลม
ค่ะสีแดงไว้จ้ะ
อืมพี่น้อง ตัวที่สามในท้องรุ่นเอาครับแม่นี่เป็นงัวทองเลิกๆจักหน่อย หนังสีหนาๆสีนวลๆด้วยครับเด้อบันท้ายใหญ่ เล็บใหญ่ ปากใหญ่ครับเขาลูๆลงเนาะ
จ้ะ
บามันมาหลายเติบตัวนี้ สูงกับอายุร้อย เอา มีร้อยเกือบสี่
สี่สิบไป เกือบสี่แล้วพี่
เอาให้สี่รถเนาะ
แม่น ประมาณนั้นล่ะพี่
มันสิอยู่ว่างนี่แหละพี่น้องร้อยร้อยซีซีนี่แหละมันก็กาวเนาะ ขอบหูดำนะครับขอบหูดำขอบตาดำ นี่ครับ เมม่านม่านจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ประมาณสี่เจ็ดเดือนแล้วบ่พี่เจ็ดเดือน้แปดเดือนแล้วเพราะว่านมเพิ่นจะมีไข่แล้วจ้ะเริ่มจะมีเต้าแล้ว
โอ แปดเดือน
จ้ะเริ่มจะมีเต้าแล้ว
ก็มีหน้าตัวออกเนาะ
จ้ะประมาณนี้ล่ะจ้ะ
โอ้พี่น้องไปรุ่นเอาเด้อสายกลมบ่บ่ขี้ไล่เด้เนาะ
เพิ่นทับประมาณแดงของของไอ้กรมปศุสัตว์ไว้จ้ะ
อืม กรมปศุสัตว์ กรมปศุสัตว์นี่งามของเพิ่นจะเห็นเด้ว่าสิเป็นลูกงัวลูกลูกควายคือกันนี่ครับนี่ แข้งขาหนาเลยครับตัวนี้บรรทัยหนา พี่น้องไปรุ่นเอาละครับนี่คันแม่นเป็นตัวแม่ที่คักเนาะ
จ้ะ
ราคาอยู่ส่ำใดล่ะครับนี่
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าห้าร้อยค่ะ
อืมโอ้แม่ม่านแม่ท้องไก่คอดเด้อครับนี่สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยนี่ครับ โค่นหางดีตัวนี้เนาะ
จ้ะ
ฝ้อยหางไงครับ อันนี้มันเป็นบามันรุ่นโบราณเลยเนาะ
แมนจ้ะ
บามันเก่า
แมนค่ะ
ฝ้อยหางหนาๆนี่ครับฝ้อยหางใหญ่ๆปุระ
เบิ่งเล็บเล็บเพิ่นจะสิ
เออนมบุรีเล็บกันใหญ่
ใหญ่ออกสิออกเป็นบาซินประมาณนี้
เออ อ่ะพี่น้องราคาสำนีเป็นตาครับเป็นตา จองจองเลยเด้อครับตัวนี้ แดงแท้เพราะว่าลูกอ่ะ ครับต่อมามาเบิ่งงัวสาวด้วยครับแม่นี่มีร้อยสามสิบห้าบวกครับความสูงเนาะ งัวสาวตัวนี้กะปีสี่ห้าเดือนนี่ละมั้ง
ประมาณนี้ล่ะจ้ะ
อืมหลังแดงๆครับท้องนวลๆ มีลึงมีหยังให้เบิ่งอย่างดีพุ่นละครับนี่ไทยผสมบามันนะครับตัวนี้เนาะ
จ้ะ
เล็บสภาพโอเคครับใส่ได้ แม่นี่พี่น้องได้ไปกะ ล่อล่อลิงล่อล่อทับเนาะ
จ้ะ
ในราคาเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้อยู่ที่ สามหมื่นสามพันจ้ะ
นี่ครับสามหมื่นสามพันพี่น้องอืม มีสามสิบห้าบวกแน่นอนครับเนี่ย
ราคาต่อรองกันได้ค่ะ
เครื่องอม ทุกตัวเนาะ
จ้าจ้าทุกตัวเลยจ้ะ
อ่าทุกตัวนะครับอยู่นี่บ่แม่นบ่แม่นแต่ตัวนี้นะครับต่อรองได้
ค่ะ
การส่งกะเพิ่นแจ้งไว้ข้างต้นนี่ละ
ค่ะ
ตามนั้นแหละครับการส่งโอ้ไม่นี่ลำตัวยาวครับนี่ ลำตัวยาว นี่ครับ คุณคุณจ้ะเนาะโอ้ง้อคุณตัวนี้
ขุนอยู่จ้ะขุนขุนค่ะ
ง้อคุณดีดีครับนี่ บ่บ่ดินบ่ดันอ่าขอทานครับแม่นี่
เพิ่นสิมักหยอกตัว
อืมสามหมื่นสองพันนี่ครับ
สามหมื่นสามพัน
โอ้สามหมื่นสามพัน อ่าพี่น้องมักสนใจทักมาด้วยครับเด้อ มาเบิ่งโตต่อมาแล้วนะครับเนี่ย
อันนี้งัวดำจ้ะ
แม่นี่สีดำเอาหลายคนมักนะครับสีดำแม่เพิ่นสิกระทบมาอยู่เด้ตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
นี่โหนกนู่นตูนครับหนาเพิ่นก็กระทบมาแน่หน่อยนึงอยู่ดอกเนาะ
ค่ะ
ขาดี ขาดีเล็บดีลึงนมดีดีตัวนี้เพิ่น นมชัดเจนเลยครับสูง ก็เอาร้อยสามสิบห้าบวกกันเนาะ
ประมาณนี้แหละ
แบบแปดร้อยสี่นี่แหละ
สามเจ็ดสามแปดได้มั้งเนาะพี่
แต่วัด เออเออประมาณนั้นแหละ เอาร้อยสี่บวกลบไปเนาะความสูง
จ้า จ้า
อืมแม่นี่สีดำนะครับหลายคนมักได้ครับนี่โอ้หนานุ่นตูนดีครับนี่ เล็บดีแม่นี่ก็งัวสาวคือกันนั่นบ่
งัวสาวคือกันค่ะ
อืมงัวสาวราคาเขาเปิดสำเร็จครับนี่
สี่หมื่นพันจ้ะ
อ่าแม่นี่ก็สี่หมื่นพันเด้อครับท่านใดที่มองหางัวทรงนี้สีนี้ ลางคนก็มักแบบนี้เด้มักดำๆสีเด้ลึงเงาอาดล้านเด้อครับตัวนี้พุ่นอ่ะ มักบ่คือกัน งัวสาวก็ สี่ จักเดือนแล้วเนาะจักปีแล้วเนาะ
ประมาณเกือบประมาณสิบ สิบแปด
สิบแปดโอ้เตรียมตัวตัวกัน
ปีแปดไปล่อล่อคือล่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 อเพิ่นขึ้นไหมพี่
เออรอขึ้นอย่างเดียวได้ไป
พอเพิ่นมีประจำเดือนออกมาแล้วล่ะ
โอ้โอ้ว่าท่านบ่
<laughs> จ้ะ
โอ้บ่โดนบ่โดนกันสั่นเนาะ
ตัวนี้เพิ่นก็มีประจำเดือนออกมากันนี่ตัวนี้ตัวน้อยเพิ่นแม่นจ้ะแม่น
ตัว ตัวตัวเนี้ย หนึ่งตัวสองตัวสามตัวก็สาวเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้สี่หมื่นพันจ้ะตัวสีดำนี่สี่หมื่นพันค่ะ
สี่หมื่นหนึ่งพัน เป็นหูป ใหญ่ขึ้นมาโยกขึ้นมาจักหน่อยเนาะ
จ้ะโครงสร้างเพิ่นใหญ่อยู่
โครงสร้างใหญ่ก็ตัวบังหันอยู่
จ้ะ
บัดนี้มาเบิ่ง ตัวขาวขาวติดกันนี่ครับนี่
จ้ะ เพิ่นสิบำมันเต็มเลยเนี่ย
ตัวนี้มันสิแก่กว่าเขาอยู่บ่เฮ้ยจังได
ตัวนี้สองปีแล้วจ้ะล่อล่อแล้วค่ะ
โอ้ตัวนี้มันเตรียมทับตัวขนาด
จ้ะ เตรียมแล้วค่ะเตรียมแล้ว
รอแต่มันขึ้นอย่างเดียว
แมนค่ะ แต่เพิ่นก็มีอาการขึ้นแล้วล่ะจ้ะแต่ว่ามันบ่ทันได้ชัดเจนนะจ้ะ
โอ
ว่าว่า
้
เพราะว่ามันเป็นเทาะมันเป็นงัวสาวพร้อม
โอ้ ลังเปเรียนเลยตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้มันสิเอาสูงซ้ำกันแล้วเนาะ
ขาดเกินบ่บ่หลายเนาะพี่เนาะ
สูงร้อยสามเจ็ดสามแปดขึ้นซ้ำกันเนาะอืม
<laughs> จ้ะ
ตัวนี้ติดบามันมาหลายเติบเด้
ค่ะ
เนี่ยเนี่ย กุบโลกไง เรียบดีหน้าขาดำเรื่อยๆเด้ครับตัวนี้เงา
นมสวยจ้ะนมเพิ่นงาม
ตัวนี้ลำโตหนาเด้ครับตัวนี้เงานมก็ดีคือกัน
จ้ะขนใหญ่
ลึง บัดนี้ราคาตัวนี้เด้
ตัวนี้เปิดไว้อยู่ สี่หมื่นสองพันจ้ะ
อืมสี่หมื่นกับอีกสองพันเด้อครับตัวนี้ ก็คือเตรียมเลยเตรียมเลยเนาะ
จ้ะ
มากพอใดก็เตรียมหมอเตรียมหลอดไปเลยครับเด้อนี่ สี่หมื่นสองพัน มาเบิ่งตัวนี้แดงจึงครึ่งเด้พี่น้องบัดนี้ เป็นรูปสีหน้าหนาย่นๆจักหน่อยตัวนี้เนาะ
จ้ะ
เพิ่นมีตำหนิอยู่ ข้างขวานี่ครับ เป็นป่านขาวเนาะ
แม่นจ้ะ
ป่านขาวๆน้อยเดียวครับนี่
กับไอ้จิ้มเพิ่นสิมีแผลเป็นน้อยนึงเพราะว่าเพิ่นถือลวดหนามเกาะ
โอ้ไปเจ้งไหนค่อยไปหลุดน้ำไป กลัวหมองจังสี่
แต่น้อยเพิ่นน่ะพี่
โอ้โอ้นั่นน่ะ
แม่น
ห้อยแผลเป็นนั่นบ่
ประมาณน้อยนึงประมาณ
เออเออนี่ครับห้อยแผลเป็น
ประมาณไอ้
ครับครับเครื่องอมๆครับ
น้อยๆนิดนึง จ้ะ
จะไฟหางงาม ลำหางตรงดีนี่เนาะ ขาใส่ได้ครับหน้าขาดำเรื่อยๆตัวนี้หูบย่นๆจักหน่อยเด้อนี่หน้านุ่นๆจักหน่อย สีแดงเลยบัดนี้เนาะเริ่มมาแดงครับนี่
จ้ะ
มีขาวมีแดงครับบัดนี้มีนวล
จ้ะทั้งดำพร้อม
มีดำโอ้ครบครบเลยครับ
เชื่องงัว
อ่าพี่น้องที่หางวดไปเลี้ยงเด้อครับมาเบิ่งเอาอยู่นี่เนาะอันมังกรฟาร์มนี่ครับนี่ เจ้าของเพิ่นครับ ตัวนี้เขาเปิดราคาไปส่ำไหนครับนี่
เปิดไว้อยู่สี่หมื่นสองค่ะ
สี่หมื่นสอง ห้าตัวเลยบ่สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองมีตัวนี้
ตัวนี้
ตัวนี้
ตัวขาว
มีสองตัวนี่เด้
โอ้ตัวขาวกับตัวแดง
แมน
ตัวดำสี่หมื่นไทยก่อน
ตัวดำสี่หมื่นหนึ่งพัน
อืมตัวดำสี่หมื่นหนึ่งพันครับเอ้าพี่น้องงัวสาวพร้อมผสมครับ หาสายพันธุ์พ่อครับ มาเอาอยู่นี่
ยืนเพิ่น เพิ่นยืนงามตัว
อืมคืออยู่นี่มันมันได้สดเนาะ
จ้ะ
ขั้นงวดสามสิได้สดได้พี่น้องบ่ผ่านลูกผ่านเต่าเทียนมันได้สด หันไปออกลูกน้ำเฮาโลดให้ไปม่านน้ำเฮาเนาะ ผู้ที่มัก พอที่บ่ได้ทับไว้เนี่ยอยากทับเอาเองนี่นี่เลยครับ ก็คือสิพร้อมทับเนาะ
ประมาณนี้แหละค่ะเพิ่นก็มีประจำเดือนเพื่อคืองัวสาวสี่ตัวนี่ประจำเดือนเพิ่นมีแล้วจ้ะ
อืม เออ เริ่มมีประจำเดือนแล้วโอ้เขาท่าที่
แม่นค่ะแม่นจ้ะ
นางนาซาดีครับสี่หมื่นสองพันพี่น้องนี่ การยกการยืนขาตรงดีครับขาหน้าตรงนอกตั้งครับตัวนี้ การยกการยืนการเชิดเขาท่า นี่ครับมาเบิ่งด้านนี้น้ำเนาะเอาด้านนี้เนียนตาเลยครับนี่ โอ้ยกดีตัวตัวนี้เนาะนี่ตัวสุดท้ายด้วยครับเด้อสี่หมื่นสองพัน อยากได้แม่พันธุ์แดงครับมาแล้วครับสีแดงมาแล้วมือนี้เนาะ มินี่มังกรฟาร์มเฮามีไห่ครบสีเลย สีแดงสีดำสีขาวสีนวลสีเม็ดเขาโอ้มีครบ เป็นงวดที่หนังดีสุดโตครับตามตามเบิงมือนี้เนาะนี่ครับหนางามได้อตัวนี้พุ่นอ่ะ
จ้ะ จ้ะหน้าเพิ่นโหนกดี
หนางาม เบิงย่นคักตัวนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ลูกออกมาคือสิย่นได้แม่คักเนาะนี่แม่ พี่น้องก็ไปทับพ่อได้ที่มักเด้อครับนี่เพิ่นมีตำหนิอยู่ ไอ้บ่แม่นห้อยหยิบเด้
บ่ค่ะบ่บ่บ่
บ่แม่นห้อยหยิบห้อยเพิ่นนางมันแต่น้อยมัน ไปถือนางไปจับพะนะ ยิ้มเพิ่นถือนางไปจับมันก็เลยมีเป็นแผลเป็น
นิดเดียวดอกค่ะประมาณ
อืมบ่แม่นบ่แม่นห้อยเย็บเด้อสภาพ
บ่ค่ะบ่บ่บ่
เออเอาบอกกันไว้ก่อนเนาะอืมบัดทีว่าเอาคือเป็นจังซี่สินะ
จ้ะจ้ะ ค่ะค่ะ
เอาครับขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมนะครับเนาะก็ขอให้รอสวยๆรวยๆนะครับเนาะเงินทองเหลือใส่อังทงครับ นะครับไปมังกรเฮามีฝากพี่น้องบ่ครับฟาร์มใหม่เฮาว่าจังได
ก็ขอฝากพี่น้องก็คือเปิดฟาร์มใหม่ค่ะ
อืม เปิดฟาร์มใหม่ก็
จ้ะ
ให้พี่น้องติดตามเด้อ
จ้ะ
เอาบอกบอกเบอร์เพิ่นนะครับ
ศูนย์แปด ศูนย์แปดสามสองหนึ่งเจ็ดหกสี่เจ็ดสามค่ะ มีเบอร์เดียวเอาเบอร์เดียวก่อนค่ะ
เบอร์ เอาเบอร์เดียวก่อนเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ทางเพจทางไลน์เฮาเด้
กับเบอร์นี้ค่ะ
ไลน์กับเบอร์นี้เนาะ
จ้ะ
ไอ้เฟซบุ๊ก
ไอเฟซกับเบอร์นี้ค่ะ
เฟซบุ๊กเขาซื้อว่าจังได
ไอ เพชรมังกรฟาร์มจ้ะ
โอ้ซื้อนี่เลยเนาะอ่าพี่น้อง
จ้ะเพชรจ้ะ
เขามาติดตามความเคลื่อนไหวของเพิ่นอยู่ในนี่แหละครับ เพชรมังกรฟาร์มนี่แหละ หรือเบอร์โทรเบอร์ไลน์ข้อมูลอันใดบ่ครบบ่ตกบ่ถ้วนเนาะโทรมาถามเนาะ
จ้ะ
อ่าครับพอกันชิปมาชิปไหมเนาะพี่น้องเนาะ ผมมานั่นทั่วกับเพชรมังกรฟาร์มเนาะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ